สวัสดีค่ะ พบกับกิจกรรมแนะแนวของเราเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไปพบกับกิจกรรมดีๆค่ะ ในเรื่องของลอยเอ๋ยลอยกระทง คุณครูอจิรประภา พาไปพบอะไรไปดูเลยค่ะ ไปที่ลอยกระทงยกล้อเพลงประจำลอยกระทงของเราค่ะ ร้องได้ช่วยกันร้องเลยนะคะ
W Z Remix
เราจะไปลอยกระทงกันนะคะ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ ไปสืบสานวันลอยกระทงกันค่ะ พอจากลอยกระทงแต่คุณครูจะพาไปดูนิทานทำไมถึงต้องลอยกระทงกันนะคะ ไปต่อเลยค่ะ ไปดูเลยค่ะ
เอ๊ะพี่กล้วย
ทำไมต้องลอยกระทงนะคะ
นั่นยายกำลังทำอะไรอยู่หรอ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน งั้นเราไปถามยายกันเถอะ ยายครับ ยายทำอะไรอยู่เหรอครับ
อ๋อ ยายกำลังทำกระทงอยู่จ้าเด็กๆ
แล้วทำกระทงไปทำไมคะคุณยาย
ก็วันนี้เป็นวันลอยกระทง เป็นวันที่เราจะต้องมาขอขมาพระแม่คงคา ที่พวกเราได้ล่วงเกินท่าน โดยการทำให้แม่น้ำสกปรกไงจ๊ะ
แล้วต้องลอยกันทุกคนไหมครับยาย
ใช่จ้า คนไทยทุกคนจะต้องลอยกระทง เพราะเราทุกคนต่างก็ได้ใช้ประโยชน์จากสายน้ำ
งั้นยายช่วยสอนเราทำกระทงได้ไหมคะ
ได้สิจ้าเด็กๆ
ทำกระทงพร้อมๆกับคุณยายเลยนะคะ
ก่อนอื่นเราก็ต้องนำต้นกล้วยมาตัดเป็นท่อนแบบนี้ จากนั้น
จากวัสดุจากธรรมชาติค่ะ
ก็นำใบตองมาพันปิดเป็นรอบ
กระทงต้นกล้วยค่ะ
กัดด้วยไม้ก้านมะพร้าวแบบนี้ จากนั้นก็นำใบตองมาพันเป็นกลีบแบบนี้จ้า แล้วก็นำไปเสียบที่ตัวกระทง ประกอบกันให้เป็นรูปดอกบัวแบบนี้จ้านำธูปและเทียนมาปักไว้ตรงกลาง เท่านี้ก็สามารถเอาไปลอยน้ำได้แล้วล่ะ
เย้ ของใบตองเสร็จแล้ว สวยไหมคะ
สวยมากจ้า หนูใบตอง
ของผมก็เสร็จแล้วครับ
เก่งมากเลยเด็กๆ เดี๋ยวตอนเย็นเราเอากระทงไปลอยพร้อมกันนะ
ครับ
ค่ะ
ว่าแต่ยายครับ แล้วใครเป็นคนทำกระทงเป็นคนแรกล่ะครับ
เล่ากันว่า นางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ สนมเอกของพระร่วง เป็นคนคิดค้นประดิษฐ์กระทงดอกบัวขึ้นเป็นคนแรก แทนการลอยโคม เมื่อสมเด็จพระร่วงเจ้าได้เสด็จทางชลมารค ทอดพระเนตรกระทงของนางนพมาศ ก็ทรงพอพระหฤทัย จึงโปรดให้ถือเป็นเยี่ยงอย่าง และให้จัดประเพณีลอยกระทงขึ้นเป็นประจำทุกปี นี่ก็เย็นมากแล้ว ยายว่าเราเอากระทงไปลอยกันดีกว่า
ดีเลยค่ะคุณยาย
ไปกันเลยครับคุณยาย
ก่อนที่เราจะลอยกระทง เราก็ต้องอธิษฐานขอพรและขอขมาจากพระแม่คงคาก่อนนะจ๊ะเด็กๆ
ค่ะคุณยาย
เอาละ อธิษฐานเสร็จแล้วก็ลอยกระทงลงสู่แม่น้ำได้เลย
พี่กล้วยดูสิ กระทงของใบตองไปโน่นแล้ว
กระทงของพี่ก็ตามกระทงของใบตองและคุณยายไปเหมือนกัน
จำไว้นะเด็กๆ แม่น้ำมีส่วนสำคัญต่อการเกิดและการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต เราต้องช่วยกันใช้น้ำอย่างมีคุณค่า
ครับคุณยาย
เรากลับกันดีกว่านะเด็กๆ
เห็นไหมคะว่าลอยกระทงเป็นยังไงบ้างคะ ดีต่อใจไหมคะลอยกระทง แล้วเราจะไปสืบสานประเพณีลอยกระทงกันนะคะ เด็กๆคะ ลอยกระทงเป็นสิ่งดีแต่อย่าลืมนะคะ ป้องกันตัวเองจากโควิด เราไปลอยกระทง วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้กันค่ะ วันเพ็ญเดือน สิบสอง กันนะคะ วันลอยกระทงค่ะ อย่าลืมป้องกันตัวเองจากโควิดนะคะ และพบกันใหม่ในคาบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ